สวัสดีค่ะ อยู่กับบาคาร่าค่าย sexy บาคาร่ากับอีแล Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องพกทุนมาที่ 800 บาทค่ะ ก็นำในกลุ่มช่วงกิจกรรม2ทุ่มนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นช่วงกิจกรรมทายผลบาคาร่านะคะ เพียงทายถูกนะคะ น้องจะนำทั้งหมด 10 ไม้นะคะ ทายผลบาคาร่าก็คือทายมาว่าภาย10 ไม้นี้ น้องจะบวกกี่ไม้ลบกี่ไม้นะคะ ใครทายถูกนะคะ ก็สามารถรับเครดิตไปได้เลย 300 จ้า อันนี้เข้ากลุ่มได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้นนะคะ ฝากแรกอยู่ที่ 100 บาทก็สามารถเข้ากลุ่มได้เลยค่ะ มาค่ะไม้แรกของเราไปที่แดงนะคะ ทุกคนค่ะไม้ที่ 1 ค่ะ ใส่ไป 400 เลยทุกคนค่อนข้างจะมั่นใจอ้าวสวยงามทุกคนค่ะ รอบแรกก็หน้า8มาเลยจ้าบวกไปค่ะ บวกไปค่ะไม้แรกไม้ที่ 1 ค่ะ โอ้โหเขา <laughs> ฝั่งเขาไพ่หลักทุกคนค่ะ ฝั่งเขาไพ่หลักแดงไหลมาจ้ะมาค่ะไม้ที่ 2 ของเราอุ้ยแดงสวยเลยทุกคนมาค่ะรอบนี้ไปแดงเหมือนเดิมจ้ะเราก็จะดูฝั่งเขาไพ่มาเก๊าเหมือนเดิมนะคะ ก็จะว้ายลงผิดไปใหม่ไปแดงใหม่เมื่อกี้ใส่ไพ่คู่น้ำเงินไป200เลย สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปบาคาร่าที่น้องทำเป็นคลิปรีวิวให้ดูอยู่นะคะ ก็ขอให้กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้ด้วยนะคะวาย4อัด7แม่เอ้ย4อัด5มาหน่อยก็ไม่ได้ โอ้โห ไม้ที่ 2 ก็ลบไปเลยทุกคนค่ะ ตอนนี้บวก1ลบ1นะคะไพ่ตัดเฉยเลย มาค่ะไม้ที่ 3 ของเราจ้ะ โอ้โหน้ำเงินสวยจัดเลยทุกคนรอบนี้ไปที่น้ำเงินนะคะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนำเล่นบาคาร่าทุกคนค่ะน้องก็มีเซียนท่านอื่นๆนำอยู่เหมือนกันนะคะ จะนำตั้งแต่เวลา 3 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มนะคะ ก็จะนำทุกชั่วโมงเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังไม่รองรับ wallet นะคะ ฝากแรก 100 บาทก็สามารถเข้ากลุ่มได้เลยค่ะเอา 6 แต้มกับ 5 แต้มโชว์สวยงามค่ะ รอบนี้ก็เหยียบไปเลยจ้าไม้ที่บวกมาไม้ที่ 2 นะจ๊ะ มาตอนนี้ลงไปทั้งหมด 3 ไม้แล้วค่ะ มาค่ะไม้ที่ 4 ของเราว้ายแดงสวยเลยทุกคนค่ะไม้ที่ 4 ใส่ไปที่แดงเลยค่ะ เหมือนเดิมทุกคนค่ะที่ฝั่งเขาไพ่มาเก๊านะคะ ที่จะชอบดูเลย กลุ่มมันก็แค่เป็นตัวตัดสินใจในการลงเล่นนะคะ ทุกคนค่ะใครที่แบบว่าตัดสินใจลงเล่นไม่ถูกนะคะ ก็สามารถใช้กลุ่มเป็นแนวทางในการลงเล่นได้เลยนะคะ มาอุ้ย2อัด7ได้ไหมเอ้าขอ7ได้6ว่ารอบนี้ป๊อก8ไปค่ะเอาบวกมาเท่าไหร่แล้ว ไม้ที่ 4 นะคะบวกมา4ไม้ทุกคน มาค่ะไม้ที่ 5 เหมือนจะลงผิดใส่ผิดเลย เดี๋ยวดูเขาไพ่ก่อนละกัน โอ้โหไม้ที่ 5 แดงสวยเลยทุกคน ใบใส่ไปค่ะไม้ที่ 5 ค่ะ ใส่แดงไปที่400นะคะ460 80ไปเลยจ้ะ มาทุกคนค่ะไม้ที่5ของเรา โชะไว้ขอบ อุ้ยขอบคู่อ่ะ4อัด6ไปดิ โอ้โห1แต้มขอแต้มขอแต้มหน่อยอ้าวสวยงามค่ะ โอ้โหคิดว่าจะไม่รอดทุกคนค่ะกลัวมันดึงขอบให้มากๆเลยเอาไม้นี้ก็บวกไปค่ะทุกคนค่ะบวกมาไม้ที่5เอ้าใช่เหรอวะ เหมือนจะมีลบอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราไปย้อนดูใหม่นะคะสักครู่นะจ๊ะมารอบนี้ใส่ไปที่น้ำเงินเลยทุกคนค่ะเขาไพ่สวยจัดเลยค่ะที่น้ำเงินนะคะ ใส่ไปเลยค่ะที่400ค่ะ บวก3บวก1เอ้าลืมใส่บวก2ทุกคนเราเลยไปบวก3เลย ตอนนี้ก็สรุปว่าเราบวกมาทั้งหมด4ไม้นะคะลบ1ไม้ มาไม้นี้โอ้โห2แต้มกับ5แต้มดึง7มาหน่อยโอ้โห7แต้มว่ะขอบเข้าปังเอาเหยียบไปอีก1รอบค่ะเหยียบไปอีก1รอบจ้า มารอบนี้เราก็ต้องบวกเป็น5ไม้ค่ะพี่ๆรอบนี้ก็ต้องใส่ไปบวกเป็น5ไม้ค่ะมาค่ะไม้ที่7ของเราจ้ะ แดงนะคะไม้ที่7ไปแดงนะคะ ไม้ที่7ใส่แดงไป400เลยค่ะ ไพ่คู่ไพ่โบนัสทุกคนค่ะน้องแนะนำว่าให้ลงทุกรอบเลยไพ่คู่ไพ่โบนัสน่ะติดไว้10บาท20บาทก็ยังดีนะคะ มารอบนี้เปิดแดงมาค่ะ ไม้ที่7เปิดแดงมาหน่อย โชว์อุ้ยขอบอัด9มาอุ้ยทำไมไม่เป็นเคคู่เลยวะ อ้าว5อัด5ว่ะขอแต้มเดียวพอโอ้โหขอแต้มเดียวได้6แต้มทุกคนรอบนี้ก็บวกขึ้นมาช่ำๆเนาะๆจ้ะบวกมาค่ะไม้ที่6ค่ะ มาไม้ที่8ทุกคนค่ะไม้ที่8เดี๋ยวน้องก็จะลงในคลิปเป็นไม้สุดท้ายนะคะเหลืออีก2ไม้น้องก็จะนำในกลุ่มต่อนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครที่ชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า